สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็จะพามาชมสินค้านะคะว่าพี่ตุ๊กตานำของมาลงล็อตใหม่แล้วนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆสนใจก็ทักมาเลยนะคะ พี่ตุ๊กตาก็ลงสินค้าล็อตใหม่นะคะ ก็จากตัวนี้นะคะ ตัวนี้ที่พี่ตุ๊กตา ใช้อยู่นะคะ ก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ ที่ทุกที่ทุกเพื่อนๆที่เคยใช้แล้วนะคะ ก็สินค้าลงใหม่แล้วนะคะ ก็เนี่ยตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มนะคะบำรุงผิว เข้มข้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้หน้า ชุ่มชื้นนะคะ ฝ้ากระรอยด่างดำนะคะ อันนี้จะช่วยได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะทำให้หน้าอุ้มน้ำตัวนี้เป็นบำรุงผสมมีมีสารผสมสาหร่ายแดงด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็อุด อันนี้นะคะ เนื้อครีมก็จะข้นเหมือนกันเทก็ไม่ไม่หล่นไม่ไหลนะคะ เป็นเนื้อครีมออกขาวนะคะ พี่ตุ๊กตาก็ใช้อยู่นะคะ ใช้แล้วหน้าเนี่ย หน้าพี่ตุ๊กตาจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าหน้าดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามใช้กันแดดกันน้ำคุมมันกันเหงื่อนะคะเนี่ยเนื้อจะข้นนะคะ ทุกตัวเนื้อจะข้นแล้วก็เป็นเนื้อใยไหมนะคะ ตัวนี้ก็กันน้ำนะคะ คุมมันกันเหงื่อกันน้ำนะคะ ทาแล้วก็ฉีดน้ำก็ ไม่ไหลนะคะ ก็คือไม่ไหลนะ ฉีดน้ำน้ำก็จะกลิ้งบนบนผิวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ คุมมันกันเหงื่อกันน้ำบำรุงด้วยเนื้อใยไหมนะคะ ตัวนี้นะคะที่พี่ตุ๊กตาใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะพัสลินใช้อันนี้ตัวที่หนึ่งใช้ตอนเช้านะคะ แล้วก็ตัวที่สองคุมมันตัวนี้จะเป็นตัว ช่วยให้หน้าอุ้มน้ำนะคะ แล้วก็ให้หน้าชุ่มชื้นสร้างคอลลาเจนให้กับผิวหน้านะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นคุมมันกันเหงื่อกันกันแดดกันน้ำด้วยนะคะ ก็ก่อนนะคะทาก่อนที่จะทาแป้งนะคะ แล้วแป้งตัวนี้ก็พี่ตุ๊กตาก็มีจำหน่ายนะคะในร้านนะคะ แป้งตัวนี้จะใช้แล้วก็ตบแป้งตัวนี้จะเป็นเนื้อบางเบามากนะคะ จะเป็นสองสีในพับเดียวกันนะคะ ใน ตัวนี้จะเป็นในพับเดียวกัน อันนี้ตัวทาทาสีนี้ลงก่อน แล้วก็เปิดมาก็จะมีกระจกนะคะ มีกระจกให้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอีกสีหนึ่งเป็นวิ้งวาวนะคะ แล้วก็มีพับให้นะคะ มีมีพับที่จะทาแป้งให้นะคะ โดย ในนี้เลยนะคะ ตลับ แบบนี้นะคะ ก็อย่างนี้พี่ตุ๊กตาก็ นำเข้ามานะคะ ก็คือจำหน่ายอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือครีมทาผิวค่ะ ครีมทาผิวตัวนี้ก็โสมมะพร้าวนะคะ โสม โสมเอ่อ แล้วก็โสมมะพร้าวนะคะ โสมมะพร้าว ผิวจะเนียนนุ่มนะคะ ก็ซึมผิวได้ง่าย ตัวนี้พี่ตุ๊กตาก็ใช้นะคะ ใช้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ พี่ตุ๊กตาก็จัดมาจำหน่ายอย่างที่เห็นนี่ในตู้นี่นะคะ นี่มีนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ จะมีตัวปกติพี่ตุ๊กตาจะใช้จะจะจำหน่ายเป็นอย่างซอง อันนี้เอาเอาอย่างขวดมานะคะ อย่างนี้อย่างขวดนะนะคะ ตัวนี้จะบำรุงผมนะคะ บำรุงเส้นผมมีสองมีสามขนาดนะคะ มีสองขนาดขนาดนี้กับขนาดนี้นะคะสองขนาดนะคะ ก็แล้วก็อีกขนาดนึงก็คือเป็นอย่างซองนะคะ เป็นอย่างชนิดซอง เป็นอย่างชนิดซองนะคะ พี่ตุ๊กตาไม่ได้ออกมาให้ดูนะคะ ก็จะบอกว่าสินค้ามาแล้วนะคะ ลงสินค้ามาพร้อมที่จะให้เพื่อนๆแล้วนะคะ จัดจัดให้เพื่อนๆ จัดจำหน่ายให้เพื่อนๆนะคะ เต็มตู้เลยนะคะ ก็ และยังมีสบู่ด้วยนะคะ แล้วก็ก็มีตัวนี้ที่เอ่อถ้าใครใช้ไอ้ตัวนี้ที่ใช้ตามซองตามเซเว่นก็มีอย่างอย่างหลอดด้วยนะคะ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ พี่ตุ๊กตามีจำหน่ายนะคะ แล้วก็ มีแป้งเอ่อ ตัวนี้ด้วยนะคะ มี มีหลายยี่ห้อนะคะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ก็สินค้าพวกนี้พี่ตุ๊กตารับประกันนะคะ สินค้าดีแน่นอน โดยเฉพาะชุดบำรุงหน้านะคะ ชุดบำรุงชุดนี้นะคะ นี่สามตัวนี้นะคะ ใช้หน้าหน้าพี่ตุ๊กตานี่จะขาวกระจ่างใสเพราะชุดนี้เลยนะคะ พี่ตุ๊กตาใช้นะคะ แล้วก็ใช้แป้งนี่แต่งหน้าก็ใช้แป้งตัวนี้นะคะ พี่ตุ๊กตาใช้จริงค่ะ แล้วก็มาบอกต่อบอกเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้ตัวนี้ก็ใช้จริงนะคะ ใช้ดีมากซึมเลยค่ะ ผิวพี่ตุ๊กตาก็จะเนียนมากนะคะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าสินค้าใช้ดีจริงนะคะ พี่ตุ๊กตาไม่ ไม่โกหกนะคะ ไม่โกหก แล้วก็ ถ้า คนที่ลูกค้าที่เคยใช้แล้วนะคะ สินค้าที่สินค้าก็ ที่ที่เคยจำหน่ายไปแล้วใช้ดีก็มารับสินค้าได้เลยนะคะ แต่ท่านใดที่ไม่เคยก็สนใจก็ทักมาตามลิงก์ไลน์หรือว่าเบอร์โทรได้เลยนะคะ พี่ตุ๊กตาแนะนำนะคะ แล้วก็ ใช้ดีจริงค่ะ สินค้าทุกตัวพี่ตุ๊กตาใช้แล้วจริงๆ แล้วก็ใช้ดีก็มาบอกเพื่อนๆนะคะ พี่ตุ๊กตาก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะ แค่นี้นะคะ วันนี้นะคะ พี่ตุ๊กตาก็ฝากร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER นะคะ ก็ ฝาก สนใจก็ติดต่อสอบถามมาตามเบอร์โทรนะคะ หรือลิงก์ไลน์นะคะ พี่ตุ๊กตาทำทั้งผมสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีจำหน่ายสินค้านะคะ ราคา พิเศษนะคะ แล้วก็ รับรองนะคะ สินค้านะคะ คุณภาพเคาน์เตอร์แบรนด์แต่ราคานะจับต้องได้นะคะ ราคาเบาๆนะคะ แล้วก็ พี่ตุ๊กตาก็ ตอนนี้ก็ทำผมนะคะ ก็มี โปรโมชั่นทำทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะคะ สนใจก็ทักมาได้เลย วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย